คลิปนี้เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่สื่อของเวียดนามได้ตั้งคำถามว่าทำไมนักท่องเที่ยวเวียดนามถึงเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยเหมือนไปร้านอาหารทำไมคนเวียดนามถึงชอบเที่ยวเมืองไทยทำไมประเทศไทยถึงดึงดูดนักท่องเที่ยวเวียดนาม ยุทธศาสตร์การพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นอย่างไร และเวียดนามเรียนรู้อะไรได้บ้างจากการท่องเที่ยวของประเทศไทย รัฐบาลเวียดนามได้วางแผนระบบการท่องเที่ยวแห่งชาติในช่วงปี 2564 ถึงปี 2573 วิสัยทัศน์ถึงปี 2588 โดยในปี 2568 เวียดนามมุ่งมั่นที่จะกลายเป็นจุดหมายปลายทางระดับโลกที่มีศักยภาพการพัฒนาการท่องเที่ยว และภายในปี 2573 การท่องเที่ยวจะเป็นภาคเศรษฐกิจที่สำคัญ โดยเน้นการเติบโตสีเขียว เวียดนามตั้งเป้าหมายที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวในประเทศจำนวน 130 ล้านคน และนักท่องเที่ยวต่างประเทศจำนวน 25-28 ล้านคน และสามารถสร้างงานได้ 6.3 ล้านตำแหน่งในปี 2568 และจะดึงดูดนักท่องเที่ยวในประเทศจำนวน 160 ล้านคน และนักท่องเที่ยวต่างประเทศจำนวน 35 ล้านคน ซึ่งสามารถสร้างงาน 10.5 ล้านตำแหน่งในปี 2573 ตามลำดับ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคม 2567 ครับ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เปิดเผยการประเมินสถานการณ์การท่องเที่ยวระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 เบื้องต้นพบว่ายอดรวมนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาไทยแล้วกว่า 13 ล้านคน และนอกจากนี้พบว่านักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเป็นกลุ่มที่เดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก โดยเพิ่มขึ้นร้อยละ 67.02 จากสัปดาห์ก่อนหน้า ส่งผลให้นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามขยับขึ้นมาเป็นกลุ่มที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นอันดับที่ 4 จากเดิมในอันดับที่ 9 มีเหตุผลหลายอย่างครับที่ทำให้ชาวเวียดนามต้องเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องห้างสรรพสินค้า และตลาดกลางคืนที่มีความหลากหลาย และเหมาะสมสำหรับนักท่องเที่ยวชาวตะวันตก พร้อมด้วยสินค้าที่มีคุณภาพที่ดี มีการขนส่งสาธารณะหลายรูปแบบ อย่างเช่น รถโดยสาร แท็กซี่ ตุ๊กตุ๊ก และรถสองแถว ซึ่งสร้างความสะดวกสบายให้แก่นักท่องเที่ยวในการสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องอาหาร ทัศนคติของผู้คน วัฒนธรรม รวมถึงคุณภาพของการบริการด้านการท่องเที่ยว ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามหลายคนที่เข้ามาแล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากจะมาเที่ยวที่ประเทศไทยอีกครั้ง ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ สื่อเวียดนามอย่างทานเนียนก็ได้ตั้งคำถามว่าทำไมนักท่องเที่ยวเวียดนามถึงเดินทางมาที่ประเทศไทยเหมือนกับไปร้านอาหาร และสื่อเวียดนามอย่าง VN Express ก็ยังตั้งคำถามอีกว่าทำไมคนเวียดนามถึงชอบเที่ยวเมืองไทย โดยเนื้อหาข่าวจะเป็นคลิปการสัมภาษณ์ชาวเวียดนามนะครับ มีเนื้อหาหลักๆว่าทำไมนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามจำนวนมากชอบเดินทางมาประเทศไทย ทำไมประเทศไทยถึงดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม ยุทธศาสตร์การพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นอย่างไร และเวียดนามเรียนรู้อะไรได้บ้างจากการท่องเที่ยวของประเทศไทย จากข่าวดังกล่าวครับทุกผู้ชมครับ ก็ทำให้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงมุมมอง แสดงความคิดเห็นมากมายนะครับ ชาวเวียดนามคนแรกนั้นเขาบอกว่า ฉันไปที่นั่นทุก 2-3 เดือน ยอมรับว่าฉันไปเมืองไทยมากกว่าบ้านเกิดของฉัน และยังคงกระตือรือร้นแม้ว่าจะไปที่เดิมก็ตาม จากคอมเมนต์นี้ครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับว่า อาจเป็นเพราะค่าเดินทางถูกกว่าในประเทศจึงเป็นเรื่องใหม่ ชาวเวียดนามคนถัดมาได้เข้ามาตอบสั้นๆว่า ฉันได้ยินแบบนี้แล้วมันเศร้าเล็กน้อย คนถัดมาครับเขาเสริมว่าเศร้าแต่เมื่อมองตามความเป็นจริงแล้ว เราก็โทษเขาไม่ได้ แค่ออกไปที่ไหนที่เหมาะสมและถูกมันก็อยากจะไป ชาวเวียดนามคนถัดมาครับเขาได้อธิบายว่า มาเที่ยวเมืองไทยถูกกว่าไปเที่ยวในประเทศ มีบริการที่ดีไม่ต้องกังวลเรื่องรถติดในช่วงเทศกาลวันหยุด ถ้าออกไปข้างนอกก็มีราคาที่ถูก รถไม่ติด มีของกินมากมาย ทำไมจะไม่ไปเมืองไทยล่ะ ในขณะที่เดินทางในเวียดนาม ฉันก็ติดอยู่ในบรรยากาศรถที่ติด กรีดร้องเรื่องราคา ราคาตั๋วรถไฟและมอเตอร์ไซค์พุ่งสูงลิ่ว แต่หน่วยงานจัดการยังบอกว่าถูกเรียกเก็บเงินอย่างถูกต้อง คอมเมนต์คนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าแทนที่จะเศร้า เราควรคำนึงถึงสิ่งที่เราต้องทำเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเหมือนคนอื่นๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างถูกและสะดวก คนไทยเก่งเรื่องการท่องเที่ยวมาก พวกเขาเองก็ตระหนักดีถึงธุรกิจการท่องเที่ยวเป็นอย่างดี ดังนั้นลูกค้าจึงได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดอยู่เสมอ อาหารอร่อย มีประโยชน์ และราคาถูก แล้วจะไปต่างจังหวัดให้เหนื่อยทำไม เป็นฉัน ฉันก็เลือกไปเมืองไทยเหมือนกัน มีหลายสิ่งให้สัมผัสและคุ้มค่าเงิน คอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวเวียดนามคนนี้เขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองของชีวิตแต่ละคน แต่สำหรับผมมันรู้สึกเศร้าจริงๆ เว้นแต่จะไม่มีใครอยู่ในบ้านเกิดของผม ผมจะให้ความสำคัญกับการกลับบ้านเมื่อมีเวลาว่าง การเดินทางในประเทศมีราคาแพงกว่าต่างประเทศ ในต่างประเทศจึงใช้จ่ายน้อยกว่าเมื่อเทียบกับการกลับบ้าน ความคิดเห็นคนต่อมาครับ คนนี้เขาบอกว่า ตั๋วเครื่องบินไทยไม่ถูกแล้ว ไปกลับกว่า 3 ล้านดอง ที่ถูกที่สุดน่าจะบินไปกัวลาลัมเปอร์ ตั๋วไปกลับไม่ถึง 2 ล้านดอง แต่มาเลเซียไม่เหมาะกับรสนิยมของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามมากเท่ากับประเทศไทย ถ้าเวียดนามมีระบบขนส่งสาธารณะที่สะดวก ไม่ทิ้งขยะ และไม่มีแผงลอยขายลูกชิ้นปลาทอด วิวทัศน์คงจะสวยงาม และอาหารของเวียดนามก็จะเหนือกว่าอาหารของไทย จากคอมเมนต์นี้ครับก็มีชาวเวียดนามคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่า กรุงเทพยังคงทิ้งขยะ และแผงลอยริมถนนก็เต็มไปด้วยคราบน้ำมัน การจราจรที่ติดขัดถือเป็นเรื่องพิเศษโดยเฉพาะ แต่คนไทยทำการท่องเที่ยวเหมือนอยากให้นักท่องเที่ยวกลับมาอีกครั้ง แต่ในขณะที่เวียดนามไม่ทำแบบนั้น ชาวเวียดนามคนต่อมาได้เข้ามาเสริมว่า ตามทฤษฎีนั่นแหละ สิ่งที่กล่าวมาข้างต้น เวียดนามจะเทียบเท่าไทยคงต้องใช้เวลาอีกหลายปี แต่ในขณะนั้นการท่องเที่ยวไทยก็ได้รับการพัฒนามากขึ้นเช่นกัน คนต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นแบบประชดประชันว่า ฉันเพิ่งไปเที่ยวที่เก๋อหล่อ แผงขายอาหารริมชายหาดมีความสวยงามมาก ฉันไปแค่ครั้งเดียว และฉันจะไม่ไปอีกเป็นครั้งที่สอง จากนั้นคนถัดมาได้เสริมว่า ฉันไปเก๋อหล่อทุกปี จริงอยู่ที่ราคาจะแพงกว่าท้องตลาด แต่สงสัยว่าจะเทียบกับอะไรได้บ้าง เก๋อหลอไม่แพงกว่าพื้นที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ในตานเฮา กวางนิน ไฮฟง ฉันไม่เคยเจอกับเหตุการณ์จากการบริการที่มีราคาสูง อาจเป็นเพราะฉันคุ้นเคยมากกว่า หรือเพราะฉันโชคดี ส่วนคนถัดมาครับเขาบอกว่าทำไมฉันเดินทางจากเหนือลงใต้โดยไม่ถูกเอาเปรียบเลยสักครั้ง ที่นี่ยาจาง ถนนเลียบชายฝั่งสะอาด เป็นประกายและสวยงาม โดยไม่มีแผงขายของริมถนนเลย ถนนมีคนมากมาย แต่ยังคงความเป็นระเบียบเรียบร้อย ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคนมักจะเห็นสิ่งที่เลวร้ายเมื่อเดินทางไปที่นั่น ความคิดเห็นคนถัดมาครับ คนนี้เขาบอกว่า เราไม่มีประสบการณ์เช่นเดียวกับคุณ เพียงแค่นั้นสำหรับฉันถ้ามีเงินเพียงพอ ฉันจะเลือกไปเมืองไทย โดยพื้นฐานแล้วเวียดนามขายทุนของตนเอง ในขณะที่ประเทศไทย พวกเขาใช้ทุนนั้นเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ด้านการท่องเที่ยว เพื่อการแสวงหาผลประโยชน์ในระยะยาว ถัดมาครับเขาบอกว่า แม้แต่ประเทศที่พัฒนาแล้ว บางประเทศก็ยังทิ้งขยะและขายสินค้าริมถนน แต่วิธีการทำแตกต่างจากเวียดนามมาก อย่างถนนคนเดินเหงียนเวะ หรือสวนสาธารณะริมแม่น้ำบักดัง ที่ครอบครองทางเท้าเพื่อขาย ก็ดูไม่ต่างจากชนบทเลย ความคิดเห็นถัดมาครับ หลังจากมาที่เมืองไทยแล้ว เห็นว่าการท่องเที่ยวภายในประเทศของตนเองต้องปรับปรุงหลายอย่าง จากคอมเมนต์นี้ครับ คนถัดมาก็ได้เสริมว่า จึงไม่น่าแปลกใจที่ประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศเดียวในเอเชียที่ติด 5 อันดับแรกในด้านรายได้จากการท่องเที่ยวทั่วโลก โดยในแต่ละปีพวกเขาตั้งเป้าหมายรายได้จากการท่องเที่ยวไว้ที่ 80 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมากกว่าเวียดนามถึง 10 เท่า ความคิดเห็นถัดมาครับ คนทั้งโลกรักการเดินทางมาประเทศไทย ไม่ใช่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่ง จากคอมเมนต์นี้ครับ คนถัดมาก็ได้ตอบว่า ฉันชอบไปเมืองไทยด้วย มันสนุกและถูก ประเทศไทยมีการท่องเที่ยวที่ดีเยี่ยม ส่วนคนถัดมาครับตอบว่าฉันไม่ได้หลงรัก ถัดมาบอกว่าเพราะการไปประเทศไทยนั้นถูกที่สุดหากคุณมีเงินมากพอที่จะไปญี่ปุ่นหรือยุโรปคุณอาจจะรู้สึกว่าการไปที่นั่นเป็นเรื่องที่เสียเวลาคนถัดมาครับเขาบอกว่าการไปเมืองไทยก็เหมือนกับการเที่ยวที่โฮจิมินห์ในโฮจิมินห์มีร้านอาหารไทยให้ทานแบบต้นตำรับและมีทิวทัศน์ที่สวยงามไม่แพ้กับเวียดนาม ต่อมาครับแน่นอนว่าหลายคนเดินทางมาประเทศไทยเพื่อแก้ปัญหาขั้นตอนการเดินทางไปต่างประเทศคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสามีของฉันและฉันชอบประเทศไทยมากเราเคยอาศัยอยู่ที่นั่น2 ปีฉันไม่รู้ภาษาไทยแต่ฉันไม่เคยถูกปล้นเลยคนไทยมีอารยธรรมมากไม่ทิ้งขยะไม่มีคาราโอเกะเสียงดังรบกวนและหลีกทางให้คนเดินถนนอยู่เสมออาหารและสินค้ามีความหลากหลายมีราคาถูกและมีคุณภาพสูงเมื่อดูจากการตกแต่งแล้วฉันก็อยากจะซื้อกลับบ้านทั้งหมดเลยประเทศไทยจะมีนโยบายเปิดวีซ่าเร็วๆนี้ฤดูหนาวนี้ฉันจะกลับมาอีกครั้งจากเม็ดนี้ครับคนต่อมาได้ตอบว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีวีซ่าเพื่อเข้าประเทศไทยฉันคิดว่าตอนนี้มันชัดเจนขึ้นมากส่วนคนถัดมาครับเขาเสริมว่าฉันเห็นด้วยกับคุณวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การเรียนรู้ความคิดเห็นคนถัดมาครับที่นั่นนักท่องเที่ยวจำเป็นต้องใช้เงินในจำนวนที่สมเหตุสมผลเพื่อเพลิดเพลินกับบริการที่ดีสม่ำเสมอและมีการควบคุมอาหารข้างทางบริการนวดช้อปปิ้งความบันเทิงการขนส่งสาธารณะในขณะเดียวกันเมื่อคนเวียดนามเดินทางไปที่เวียดนามหากไม่ระมัดระวังก็จะต้องจ่ายในราคาที่สูงมากสำหรับบริการธรรมดาและทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามที่ได้เข้ามาแสดงมุมมองแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวดังกล่าวนะครับข้อมูลในการแปลหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ